วันนี้ครัวคุณแม่ขอนำเสนอแกงเนื้อน้ำขลุกขลิกเป็นเมนูที่เจริญอาหารอีกแล้วนะ พริกแกงที่จะเตรียมก็จะมีตะไคร้ข่า ขมิ้น กระเทียม หอมแดง พริกแห้งและผิวมะกรูดนะคะก็จะนำทุกอย่างที่เตรียมไว้นะ
พริกสด ใน
เอามาโขลกรวมกันให้เข้ากันดีจ้ะ เป็นคนที่ชอบทำเครื่องแกงเองมากค่ะ เพราะทำเองรสชาติจะอร่อยและหอมมากโขลกรวมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เมื่อ
ละเอียดดีแล้วจะใส่กะปิลงไปนิดนึงนะทุกคนเครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมเนื้อกันจ้ะ
เตรียม
ส่วนของเนื้อนะจะใช้เป็นเศษเนื้อนะคะ เอาไปรวนให้แห้งๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็มาทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเทกะทิลงไปใส่เครื่องแกงลงไปคั่วให้หอมๆเลยค่ะเครื่องแกงได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อที่เรารวนไว้ลงไปได้เลยนะหลังจากนั้นก็เทกะทิที่เหลือลงไปได้เลยนะคะปรุงรสด้วยคนอร์ก้อนเกลือนะคะรสดีแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะจะปิดฝานะคะ
พอ หลัง ปรุง น้ำ ใน
แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆประมาณสองชั่วโมงค่ะ พอเคี่ยวจนเนื้อได้ที่แล้วนายก็จะใส่มะเขือพวงลงไปพอมะเขือพวงสุกแล้วก่อนปิดเตานายจะใส่โหระพาลงไปด้วยนะคะกลิ่นหอมเย้ายวนหิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยจ้ะ
จ้ะ กลิ่น